ข่าวนี้ค่ะไปดูหัวอกคนเป็นแม่หน่อยค่ะใบเตยอาสยามค่ะบอกเลยว่าตอนนี้น้องเวทมนต์นั้นติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮตกใจเหมือนกันอืม
คนเป็นแม่เนี่ยมันใจจะขาดนะคะเห็นลูกเนี่ยเจ็บป่วยคุณผู้ชม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะลูกทุ่งสาวได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีส่วนตัวนะบอกว่าวันเกิดปีนี้ของแม่ใบคือใบเตยเนี่ยเกิด24มีนาคม
ค่ะ
ค่ะ
ได้รับข่าวร้ายที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของแม่น้องเวทมนต์ติดเชื้อโควิด
อืม
-19 ค่ะตอนนี้เวทมนต์นะได้เข้ารับการรักษาแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใบเตยตอนนี้ค่ะผลตรวจเป็นลบแพทย์เนี่ยได้สั่งกักตัวแล้ว 5-7 วันแม่ใบเนี่ยเลยตัดสินใจเลยนะขออยู่ดูแลเวทมนต์ด้วยตัวเองเลยแล้วกัน
อืม ค่ะ
เวทมนต์เนี่ยไข้ขึ้นสูง
โอ้โฮสูงมากนะ
39.5 คุณขา เด็กตัวแค่นั้น
โอ้โฮจะ 40 แล้วอะเออ
อืม
นะคะมีอาการเป็นหวัดค่ะหายใจเร็วแล้วก็หัวใจเนี่ยเต้นแรงมากๆนะคะใบเตยก็เลยต้องขอเลื่อนงานทุกอย่างออกไปก่อนแล้วกันแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะทีมงานบันเทิงไทยรัฐค่ะได้สอบถามไปยังคุณลุกเนี่ยเป็นทั้งน้องสาวนะคะแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของใบเตยด้วย
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าคาดการเดาไม่ถูกเลยนะว่าเอ๊ะน้องเวทมนต์เนี่ยไปติดโควิดมาจาก
ติดมาจากไหน
เออแม่ก็ไม่
ไหน
อืม
ติดน่ะ
ใช่สิไปติดตอนไหน
อืมพ่อก็ไม่ติดอืม
คือคนในบ้านอ่ะไม่มีใครติดเลย
จริง
เออ
แล้วน้องไปติดมาได้ยังไงคุณพ่อแมนค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะคะด้วยความสงสารลูกนะบอกประมาณว่าทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยแต่ว่า
อืม อืม
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาได้รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขนะคืออะไรรู้ไหม
อืม
เห็นความเสียสละของภรรยาเพื่อลูกสาวนะคะเพราะว่าใบเตยเนี่ยยอมเสี่ยงนะเพื่อมาดูแลลูกสาวด้วยตัวเองค่ะไม่อยากให้มันห่างอกนะคะ
อืม ค่ะ อืมสงสาร
ซึ่งเรา3คนค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ใบเตยคุณพ่อแมนแล้วก็น้องเวทมนต์ด้วยนะคะให้หายไวๆแล้วกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างที่บอกนะคะตอนนี้โอมิครอนมันก็เนาะ
ใช่มันระบาดเร็วมากจริงๆคือจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอย่างงี้เด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำ
ยอดคนติดเยอะอยู่เลยอืม ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยออกไป
ค่ะ
ค่ะ
ข้างนอกตัวเองไม่ติดแต่อาจจะเป็นพาหะได้
อืม อ๋
โอ้
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นต้อง
อ
เนาะ
ทำความสะอาดตัวเองก่อน
ใช่นี่
ค่ะ
อันนี้มันมาในรูปแบบไหนเราก็ไม่รู้
มีลูกเล็กอะเนาะเลยรู้อืม
ใช่เราก็พยายามทำทุกอย่างแต่ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าวันไหนที่โอมิครอนมันจะมาจัดการเราแต่เรา
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้ดีที่สุดละกันนะ
ใช่อะ
เยี่ยมแหละ